ผมเฮ็ด IVF ก่อนครับ
เป็นหยังคือเลือกเฮ็ด IVF ก่อน
ผมคิดว่าตอนแรกก็คิดว่ามันจะลงทุนบ่ทันได้หลาย มันใช้เงินประมาณหลักหมื่นครับ ถ้าเรามีแม่ตัวรับนะครับ พอได้ลองเข้าไป <laughs> เฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็ใช้เวลาหลายนะครับ กว่าเราจะได้เป็นโตออกมา
ครับ
แล้วกว่ามันจะติดอีก ติดแล้วก็บ่ฮู้ว่าจะแท้งบ่อีกจังซี่นะครับ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องนี่มาเยี่ยมมาชมฟาร์มงัวงามอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องอยู่ทางจังหวัดยโสธรนะครับเด้อนั่นก็คือศรีสุขฟาร์มครับผม พิกัดกะอยู่ที่บ้านห้วยแก้งตำบลห้วยแก้งอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับเด้อ มื้อนี้ก็สิมาเปิดราคางัวให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมกัน รวมถึงแนวคิด เก็บสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องครับกับการเริ่มทำฟาร์มวัวแล้วก็ เริ่มจากเลี้ยงลูกผสมมาตอนนี้เพิ่นก็มีการนำเอางัวเลือดร้อยเข้ามานะครับพี่น้องครับถือว่าอยู่นี่ก็มีให้ชมนะครับพี่น้องครับซึ่งการ งัวเลือดร้อยอยู่นี่นะครับพี่น้องเพิ่นก็มีทั้งซื้อเข้ามาเป็นโตแล้วก็เริ่ม ที่จะเฮ็ดแบบ IVF ก็มีนะครับก็สิพามาพูดคุยถึงเรื่องนี้นำนะครับพี่น้อง งัวยังบ่มีแค่นี้นะครับอยู่ทางหลังผมก็มีนะครับเด้อเดี๋ยวก็สิพาพี่พาน้องไป ชมไปเปิดราคาให้เบิ่งแล้วก็พูดคุยถึงแนวคิด ที่ว่ามานะครับพี่น้อง ก็ขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี FC ช่อง Boonchoo Channel ทุกคนนะครับ ครับมื้อนี้ผมกะหลายนะครับเป็นเจ้าของศรีสุขฟาร์มนะครับ มื้อนี้ก็จะมาเปิดราคางัวนะครับ
เปิดราคางัวให้เบิ่งนะครับเนาะ
ครับผม
มาคลิปนี้เห็นมาไม่หลายตัวที่ครับพี่น้องแล้วก็รวมถึงงัวเลือดร้อยก็มีด้วยครับเด้อเดี๋ยวจังค่อยๆคุยกัน
มีเลือดหน่อยห่อนเลือดร้อยมาแล้วครับ
<laughs> เลือดก้อยฮอดเลือดร้อยครับพี่น้องครับเอาก็จะมาเปิดมาชมราคาทางนี้ก่อนนะครับเด้อ
เป็นลูกกระทบครับ
ลูกกระทบด้วยครับเพิ่นเป็นสาวอยู่ด้วยครับตัวนี้ผสมไปครับตัวนี้
ตัวนี้บ่ทันได้ผสมครับ
ตัวนี้บ่ทันผสมนะครับอาจจะตื่น
22 เดือนครับ
22 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ตื่นกล่องจังหน่อยครับ
ตื่นบุญชูนิดหน่อยครับพี่น้องบุญชู300,000 ซับหรอแม่น้องก็ตื่นนั่นแล้วเนาะนี่เห็นว่าพี่น้องเอาตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับส้นสูงอยู่น่าจะ150ได้นะครับเนาะ
150ขึ้นแล้วครับ
อันนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 70,000 ครับ
70,000 นะครับพี่น้องครับ เป็นงัวลูกกระทบใหญ่ๆนะครับเนาะ ติดโบสสายเทาแบบนี้แหละ ผู้ใดอยากจะได้อยากจะเยี่ยมจะชมก็โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ ซึ่งราคานี่ก็สามารถต่อรองกันได้แหละครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละ ฝากเบอร์โทรหรือช่องทางการติดต่อนะครับ สวัสดีครับ
เบอร์โทรนะครับ 0956620093 ครับ เฟซบุ๊กศรีสุขฟาร์มนะครับ ภาษาอังกฤษครับ
ครับผม นี่แหละพี่น้องครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีแม่สุดเทพที่ส่งลูกนะครับเด้อ พุ่นยืนอยู่ตัวพุ่นจากคลิปที่แล้ว ต้องบอกว่าเพิ่นให้ลูกมาลูกบ่กี่เดือนขายได้มูลค่าน่าจะ 160,000 บ่
160,000 ครับ
เออ 160,000 นะครับพี่น้องครับ
เพิ่นแบ่งไป 160,000
เพิ่นแบ่งไปนะครับเด้อ แม่สุดเทพมื้อนี้เปิดราคาให้พี่ให้น้องได้ชมแน่นอน หลังจากคลิปที่แล้วหลายๆคนนี่อาจจะมาขอแบ่งอยู่นะครับเนาะ คลิปนี้มาให้ ต่อไปก็จะเป็น F1 ตัวนี้นะครับเด้อพี่น้อง
เบาเบาเบาลูก
F1 ตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ ของ
ตัวนี้เป็นลูกของพริกแดงครับ
พริกแดงนะครับพี่น้อง
11 เดือน
อายุ 11 เดือนนะครับ ตีเป็น F1 ให้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละแบรนด์ของเพิ่นก็ SS นี่แหละครับ ยกกำลังสองนี่แหละ นี่ ส้นสูงตัวนี้น่าจะ 130 ได้เลยพี่น้องครับ นี่เด้อ ให้ดูให้ชมวัว F1 นะครับเนาะ สายพัฒนานะครับพี่น้องครับ เฮาก็เริ่มจากงัวน้อยๆหมู่นี้ไปก่อน ก่อนจะไปสู่เลือดร้อยกับเพิ่น ตัวนี้ก็ทางเสี่ยหลายเปิดแบ่งในราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 48,000 ครับ
48 นะครับ 48,000 นะครับพี่น้อง ก็คือได้งัว
ต่อรองได้ครับ
F1 นะครับเนาะ ต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง เอา นี่แหละ
ใบเพชรส่งจดอยู่นะครับ
ใบ F ก็ส่งจดอยู่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ รูปร่างหน้าตาครับพี่น้องครับ เอา นี่ เนื้อหนังก็ถือว่าย่อยพอสมควรแล้วครับ ลูกของพริกแดงนะครับเด้อตัวนี้ เอา งัวอยู่นี่นี่บ่มีตำหนิจักตัวเนาะ เท่าไหร่เนาะ
บ่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากจะรอชมงูใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ นี่ก็จังค่อยๆเบิ่งกันไปเนาะ นี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้องครับ 48,000 นะครับเด้อตัวนี้พี่น้อง
ตัวนี้เชื่องๆอยู่ครับ แต่ว่า
48,000 นะครับเนาะ
ตื่นเสียงพี่บุญชู
ตื่นเสียงพี่บุญชูพี่น้อง นี่นะครับ ทางในนี่เปิดบ่ครับ
ทางในก็เปิดเรื่อนครับ
ทางในก็เป็นงัวสาวเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
ปีกว่าแล้วครับ
ตัวนั้นอายุปีกว่าเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพูดนี่
หามุมบ่ครับ
ขอทางนี้กันพี่น้องครับ อายุปีกว่าเด้อครับเด้อพี่น้อง เอา ตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องครับ สูงอยู่เท่าไหร่นี่ เดี๋ยวนะ
สูง 140 บวกอยู่ครับ
สูง 140 บวกอยู่นะครับเนาะ ตัวยาวดีอยู่ครับ เอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับเสี่ยหลายตัวนี้
ตัวนี้ว่าไว้ 40,000 ครับ
40,000 ถ้วนนะครับพี่น้องครับ เอา งัวสาวแบบใหญ่ๆ ราคามินิก็มีมาให้พี่ให้น้องนะครับเด้อพี่น้อง เอา นี่แหละ อยากจะได้แบบนี้ มาเลือกมาชมมาต่อรองเอาครับผม นี่ งัวสาวเด้อครับพี่น้องเด้อ ประมาณจักเดือนแล้วก็ตัวนี้
น่าจะ 15 เดือน 16 เดือน
ประมาณ 15-16 เดือนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นบ่ อันนี้ตัวสูงใหญ่ยาวอยู่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ มาเลือกมาชมมาเลยนะครับเนาะ ถ้ามักนะครับพี่น้อง
ค่อยมาเบิ่งก็ได้ครับ
ค่อยมาดูก็ได้ บัดนี้สิพาไปเบิ่งตัวที่ว่าจ่ายลูกเทพๆ นะครับเด้อ เบิ่งกลางแดด
ครับตัวนี้
กลางแจ้งให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรูปแม่กับลูก หรือว่ารูปของลูกที่ขายไป 160,000 ซึ่งเป็นงัวน้อยอยู่ ผมจะเอาขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้นะครับเด้อ ปิ้ง นี่ เอานี่แหละพี่น้องครับ ถือว่าเอาลูกไปต่อยอดแล้วก็แถมแม่พันธุ์ที่ส่งลูกดีๆ ตัวนี้ไปให้นำนะครับ เฮาก็เห็นผลงานของแม่นี่แล้วเนาะ ว่าการส่งลูกนี่เป็นจั่งใดครับ ให้ลูกนี่ถือว่าเนื้อหนัง อยู่ๆ ย่นๆ สมบูรณ์แบบบักคักเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
ใครสิเอาไปประกวดก็ได้ครับตัวนี้
เออ ตัวนี้จริงๆ แล้วมันยืนยกดีบักคักครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าเป็นสายประกวดได้เลยล่ะ ตามที่เสี่ยหลายบอกเนาะ นี่แหละ อยากจะได้เอาไปเลยนะครับเด้อพี่น้อง เอา ลูกที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ คือลูก CY096 อายุจักเดือนครับตอนนั้นที่ขายไป
6 เดือนครับ
6 เดือนนะครับ
กว่านี่แหละครับ
นี่แหละ เกิดจากแม่ตัวนี้แหละครับ เนื้อหนังย่นๆ นี่แหละครับพี่น้อง ซึ่งตัวนี้ก็มันจะได้ในเรื่องของเครื่องบดนะครับเนาะพี่น้องครับ เครื่องบดสูงอยู่เท่าไหร่ครับเสี่ยหลายครับตัวนี้
สูง 145 ครับ
145 นะครับ ปัจจุบัน
ผสม KF31 ไปแล้วครับ
น้องเขาผสมไว้แล้ว KF31 นะครับ สูงประมาณ 145 นะครับเด้อ
สองหลอดนะครับ ใส่สองหลอดเลย
ใส่ให้สองหลอดเพิ่มปริมาณน้ำเชื้อเข้าไปอีกครับพี่น้องครับ เป็นลูกที่ใดครับที่ผสมไว้บัดนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะครับพี่น้อง ผสมวันที่
เอ้ย ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามนะครับ
ผสมติดนะครับ
ผสมวันที่ 13 กุมภา 65 นะครับ กำหนดคลอดกะ 21 พฤศจิกาตามใบนะครับเด้อ
ครับผม
นี่แหละผู้ใดเห็นแล้ว การจ่ายลูกเรือนแสนนะครับพี่น้องครับ 160,000 ก็คักละนี่พี่น้องครับ มีคนเพิ่นไปขอแบ่งไปแล้ว คือเพิ่นมักหลายพี่น้อง เพิ่นสู้ไว้ได้ว่าซั่นว่า แต่แล้วก็ยอมแบ่งให้ไปนะครับเนาะ ตัวนั้นน่าจะเป็น F2 มันบ่เสียหลายตัวนั้น
แม่นครับ
นี่นะครับเด้อ
แม่ก็ได้ F2 เลยเหรอครับตัวนี้
เอาบัดนี้แม่สุดเทพนี่เสี่ยหลายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 75,000 บาทครับ
75,000 นะครับพี่น้องครับ เอาซื้อเอาอนาคตครับพี่น้องครับ นี่แหละ
เอาไปเป็นแม่บอกครับ
เป็นแม่บอกได้ ส่งลูกเรือนแสนแน่นอนครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ จากศรีสุขฟาร์มครับพี่น้องครับ นี่แหละ มาเลือกมาชมมาเบิ่งเอา บดดีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ นี่แหละ นี่ ให้เนื้อหนังอยู่ๆ ย่นๆ เนื้อหนังมาหลายเลยแหละพี่น้อง เอามาลุ้นเอานะครับเนาะ ตัวในท้องจะออกมาให้ได้เงินแสนคือกันบ่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ แต่คิดว่ากะการส่งลูกกะสิบ่ต่างกันครับ ตัวต่อไปจะพาไปดูไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะมีทั้งบราห์มันเลือดร้อยและลูกผสมครับ อยู่นี่มีงัวท้องบ่ครับ
มีงัวท้องอยู่ตัวหนึ่งครับ
มีงัวท้องอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ยังบ่ทันได้ฮู้นะครับ ผมนึกว่างัวท้องมาแล้วอยู่เนี่ย นี่มันมีแต่ตัวอ้วนๆ จะมาเริ่มจากหมู่ทางนี้นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อ จะพาไปชมสไลด์จะเริ่มตัวไหนก่อนครับ
เอาแม่ลูกก่อนก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกตัวผู้นี่นะครับเนาะเอา นี่นะครับเด้ออันนี้แม่ลูกนี่เป็นลูกตัวผู้นะครับเด้อ
เป็นลูกของ KF31 ครับ
ลูก KF31 มันจักเดือนนะครับ
2 เดือนครับ
2 เดือนนะครับพี่น้องครับเลี้ยงตัวก็ถือว่าตัวใหญ่ตัวยาวดีแหละพี่น้องสำหรับงัว2 เดือนเนาะนี่
กระดูกดีครับ
KF31 ครับพี่น้อง เลี่ยมต้นตัวนี่มันขาใหญ่อีดีแหละพี่น้องครับ KF31 นี่ <laughs> เบิ่งขอขาเนี่ยพี่น้องครับนี่เบิ่งเอา
แม่เขาเป็นลูก CY096 ครับ
บัดนี้
F1 ครับ
ตัวแม่นี่เป็นลูก CY096 นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้
เป็น F1 ครับ
ตัวนี้เป็น F1 นะครับพี่น้องครับมีใบ F ให้อยู่นะครับพี่น้องครับนี่แหละใบนี่นะครับเด้อเป็นวัว F1 นะครับพี่น้องครับนี่แหละเป็นลูก CY096 นะครับเด้อนี่นะครับ อันนี้เนาะ
อันนี้ใบเกิดของตัวน้อย
อันนี้ใบเกิดของตัวน้อยๆนะครับเด้อเป็นลูก KF31 เพิ่นมีหลักฐานประกอบให้นะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ KF31 คือใบลูกน้อยๆนะครับเด้อเกิดวันที่8ว่ะเกิดวันที่ 8 มกรานะครับพี่น้องครับนี่เด้อแม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูง142 43
สูง 142 ถึง 143 นะครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งคู่นี่แม่ลูกผู้นะครับเนาะอ่ะคู่นี่ทั้งเสียหลายว่าไว้เท่าไหร่ครับคู่แม่ลูกผู้เนี่ย
คู่นี้ราคาโทรมาคุยกันได้ครับ
อันนี้ราคาโทรมาคุยกันได้นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดมักนะครับพี่น้องครับมันก็สิเปิดพ่อแบ่งให้อยู่ล่ะให้มาได้เท่าไหร่ครับพี่น้องครับนี่ลองว่ามาเลยนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเลี่ยมตนเลี่ยมโตของลูกนะครับนี่แหละอนาคตพอพันธุ์เห็นแหละครับพี่น้องตัวนี้เนาะเบิ่งกล้ามดากเราเห็นมันนี่แสดงกล้ามดากสิลูกนั่นเห็นบ่คุณนะครับนะเอาเห็นละแม่หัวโล้นเฮ็ดให้เลยเด้อครับเด้องัวอยู่นี่บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับนี่นี่ส้นจิ๋มส้นหางพวกนมนี่ก็บ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับเอาเลี่ยมตนเลี่ยมโตนะครับเนาะเบิ่งเอาด้านนี้ครับผมนี่นะครับเด้อนี่นะครับ
ครับ
ตัวต่อไปตัวนี้เบิ่งทรงน่าจะมาใหม่เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้มาใหม่ครับ
มันคืออ้วนคักแท้บ่เป็นงัวทอกมันบ่นี่งัวสาวมันบ่นี่
งัวสาว17 เดือนครับตัวนี้
อายุ 17 เดือนนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เอาเป็นลูกของพ่อได้ครับ
KF31 ครับ
KF31 ตีเป็น F1 ให้แล้วนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ส้นสูงกับ140กว่าเลยนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่
รอใบนะครับตัวนี้
รอใบทรงจดอยู่นะครับพี่น้องครับ
จดอยู่ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นงัวที่ถึกใหญ่ทุกส่วนนะครับพี่น้องครับนี่เด้อ
กระดูกใหญ่มากครับ
กระดูกแข้งขาใหญ่เลยครับพี่น้องครับนี่ขอขากำไลดำเลยเหรอทั้งสี่ขาเลยนะครับพี่น้องครับ
ฉายามันอีขาไดโนเสาร์ครับ <laughs> ผมตั้ง
เป็นว่าที่ไอกระดูกขาใหญ่หลีด้วยครับพี่น้องนี่แหละ KF31 พี่น้องครับภายใต้แบรนด์ลำตัวลึกมากเนาะวัวสาวๆอยู่นะครับพี่น้อง นี่ส่งจดอยู่ ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้ไปต่อยอด มักงัวถึกๆ มักงัวใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง นี่แหละ ของศรีสุขฟาร์มเพิ่นก็มีมาแบ่งปันให้คือกันนะครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
145,000 ครับตัวนี้
14,500 นะครับ 145,000 นะครับพี่น้องครับ มาจับมาลูบมาจูงเบิ่งกันพี่น้องครับ ถูกอกถูกใจบ่ ใหญ่คือผมถ่ายให้เบิ่งบ่ครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งเอาโลดนะครับเนาะ เบิ่งเอา ผู้ใดอยากจะได้เนื้อหนังคอใหญ่ๆ นะครับเนาะ นี่ส่วนหน้าเบิ่งเอาพี่น้อง หน้าอกนะครับเนาะ นี่แข้งขาดำคักเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาพี่น้อง 145,000 นะครับพี่น้องครับ ถ่ายเงาหางนี่อย่างใหญ่เลยล่ะพี่น้อง เอาเบิ่งเอาครับผม นี่ถ่ายให้เห็นชัดๆ เลยนะครับพี่น้องครับ ต่อไปตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ว่าที่ว่าท้อง
เป็น F1 ท้อง TK007 ครับ
ตัวนี้เป็นวัว F1 ท้องกับเจมส์บอนด์นะครับพี่น้องครับ TK007 นะครับเนาะ F1 ตัวนี้ก็น่าจะมีใบมาให้แล้วล่ะครับพี่น้องครับ
ใบครับ
นี่นะครับ ใบนี้เนาะ ครับ นี่นะครับ ใบ F ของตัวนี้ครับพี่น้อง เป็นลูกของ KF31 นะครับ ท้องกับเจมส์บอนด์ เอา ส้นท้ายบึกๆ เต็มๆ แบบนี้แหละครับ แผ่นหลังแตกๆ แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง
ใบผสมนะครับ
วันนี้ใบผสมนะครับเด้อ นี่แหละ พ่อพันธุ์ที่อยู่ในท้องก็นี่แหละครับ เจมส์บอนด์นี่แหละครับพี่น้องครับ เอา วันที่ผสมตัวนี้ก็ 16 สิงหา 64 นะครับ กำหนดคลอดก็ 2 มิถุนา 65 นะครับเด้อ ใกล้ได้กินน่องแล้วล่ะพี่น้องครับ ปลูกข่ารัดไปตอนนี้นี่บ่พลาด นี่ นี่นะครับเด้อ มุมเหลี่ยมตัวนะครับเนาะ เอา ให้เบิ่งคลิปหูขอบหูครับ ตัวนี้ก็น่าจะล้นธรรมชาติบ่พี่น้อง เขามีเท่านั้นแหละ แต่ว่าเพิ่นอาจจะแต่งให้มันงามแหม ตัวนี้นะครับ เบิ่งเอา ขอบหูดำๆ ลึกๆ หนังหนาๆ ใหญ่ๆ แบบนี้แหละพี่น้อง เอา สิพาไปเบิ่งกัน บ่มีตำหนิดอกครับ งามอยู่ ตัวนี้เสี่ยหลายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 179,000 ครับ
179,000 นะครับ โอ้ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ คุณจะได้งัวตัวใหญ่แล้วก็ท้องเจมส์บอนด์พร้อม
ท้อง 6 เดือนกว่าแล้วครับ
6 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับ เอา นี่แหละครับ 170,000 ครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อนี่ ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ ใหญ่กว่าตัวที่ว่าทึกๆ อีกนะครับเนาะ นี่ ไม่มีตำหนิหรอก ดูมุมกว้างๆ ไปเลยนะครับเนาะ นี่ผู้ใดมองหางัวใหญ่ก็ถือว่าเป็นอีกฟาร์มหนึ่งที่น่าสนใจแหละครับ น้ำเลี้ยงก็ถึงนะครับอยู่นี่ นี่นะครับ ด้านข้างด้านนี้ กลีบเล็บเป็นอย่างไรนะครับเนาะ นี่แหละสั้นๆ สวยๆ งามๆ นี่แหละครับผม นี่นะครับ ก็จะค่อยๆ เคลื่อนขบวนพาพี่พาน้องนี่ย่างเข้าไปเบิ่งฝั่งนี้นะครับเนาะ นี่พี่น้องครับ ตัวนี้ก็อ้วนกว่าตัวท้องอีกนะครับเด้อตัวนี้
ตัวนี้น้องส้มโอครับ
มันคือตัวใหญ่ น้องส้มโอที่เด็ดจากสีสุขฟาร์มนะครับพี่น้อง อันนี้ปัจจุบันน้องเขาอายุจักเดือนแล้วครับ
ตอนนี้น่าจะ21เดือนมั้งครับ
21 เดือนนะครับ อันนี้ผสมไปบ่นี่
ผสมรูดอป851แยกเพศครับ
ผสม ลูดอฟ851 แยกเพศด้วยครับพี่น้องครับ ปกติลูดอฟเนี่ยคนกะจะนิยมใส่ในเลือดร้อยด้วยครับ แต่ว่าตัวนี้มันงามกว่าเลือดร้อยบางตัวก็เลยจัดใส่ให้เลยพี่น้อง นี่นะครับลูดอฟ851นะครับเด้อพี่น้อง ผสมวันที่ 2 กุมภาด้วยครับพี่น้อง กำหนดคลอดกับ 9 พฤศจิกา65นะครับเนาะนี่แหละ อยากจะได้ลูดอฟทายาทพอนอกมาให้นะครับเนาะ
อันนี้ อันนี้ใบเพชรมันครับ
แล้วก็นี่นะครับบัตรประชาชนผลมาแล้วเด้อตัวนี้มีให้เรียบร้อย เป็นลูกของ KF31 นะครับพี่น้องครับนี่แหละเอาอยากจะได้แบบนี้มาเลือกมาชมมาเลย ส่วนสูงกับ140เท่าไหร่ครับเสียไหร่ครับในวัดที่เทียบว่า
145แล้วครับ
145ได้เด้อครับตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องนี่สูงอยู่เด้ นี่
ทั้งสูงทั้งอ้วนครับ
มันสูงมันอ้วนมันตันครับพี่น้องครับนี่แหละ
มันตันเลยเบิ่งคือยังบ่สูง
นี่หน้ากับสันๆเอ้ยหูกับสันๆนี่ครับรับกับหน้าสวยๆพอดีเลย เอานี่แหละ หนังย้อยๆเลย แข้งขาบักใหญ่ดีๆนี่แหละครับผมกีบก็ได้ เอาเสียหลายครับตัวนี้วาคาโตไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้220,000ครับตัวนี้
220,000นะครับพี่น้องครับเอานี่แหละสำหรับผู้ที่มองหางัวใส่นี่นะครับพี่น้องครับ ซึ่งงัวหมูนี่นะครับที่ว่ามาตันๆนี่ก็คือการส่งลูกนี่ก็ให้เลื่อนแสนคือกันแหละครับพี่น้องครับนี่บางตัวอาจจะพุ่งไปถึง200,000ก็มีนะครับพี่น้องเอา นี่แหละบรามันลูกผสมสวยๆนะครับเด้อ นี่มาเบิ่งส้นไทยจิ้มนี่ดำดีดำสนิทเลยเด้อครับ นี่ โง่หางกับบักหางแขนนั่นพี่น้องเบิ่งเอาโลด นี่เด้อครับเด้อ เลือกชมมาเลยนะครับเนาะ นี่แหละ พวงหางกันได้ให้เห็นชัดๆทุกส่วนนี่แหละครับ นี่ประเภทนมนี่บ่มีติงตำหนิหายห่วงเลยครับ เอา มักใหญ่ๆตันๆนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ไปเลยน้องส้มโอครับผม นี่ ลุ่นกับรูดอบครับพี่น้องครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปครับผม ผู้ใดมักแดงๆแล้วก็ความอยู่ๆย่นๆของเนื้อของหนังนะครับพี่น้อง
ไปมักแดงๆซ้ำๆนี่ตรงตัวนี้ครับ
แดงใหม่แดงเม็ดบักขามนะครับพี่น้องครับ มาเลือกมาชมมาเลยครับตัวนี้เป็นวัว F2 นะครับพี่น้องครับF2 ตัวนี้มีใบมาให้ไหมครับใบ F
มีใบครับ
ตัวนี้ใบพร้อมใบเพชรเลยนะครับเด้อนี่ครับพี่น้องครับ นี่ใบเพชร นี่แหละเป็นวัว F2 ตัวนี้เป็นลูก CY096 ด้วยครับพี่น้องครับเกิดเมื่อวันที่นะครับพี่น้องครับ13 เดือนธันวา2020นะครับพี่น้องครับ ประมาณ เท่าไหร่เหรอแต่ไร
14 15 เดือนแล้วมั้งครับ
วันปีนิดๆนะครับ
ครับผม
ธันวาพี่น้องครับเดือนนี้ก็ มีนะ
14
กับประมาณ13 เดือนกว่าๆนี่มั้งพี่น้องครับโดยประมาณนะครับเด้อส้นสูงตัวนี้ก็140กว่าเลยเด้อครับพี่น้องครับ
145แล้วครับตัวนี้
145เด้อครับเด้อเอา
แม่เขา155ครับ
แม่เขานี่เป็นงัวตัวใหญ่155นะครับพี่น้องครับนี่แหละส้นหนาเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้แดงใหม่ดีเด้อครับพี่น้องเด้อแล้วก็นี่แหละขอบหูดำๆนี่แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ ย้ำว่าเป็น F2 นะครับนี่แหละเนื้อเม็ดสีให้เบิ้งใกล้ๆเลยครับบัดนี้มาเบิ้งนี่ขอขาแข้งขาดำๆนี่ครับพี่น้องครับนี่แหละตัวใหญ่ตัวหนาลึกเด้อครับเด้ออันขาวๆนี่ก็เห็นนี่เป็นปานนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้เสียหลายว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 179,000 ครับ
179,000นะครับพี่น้องครับนี่แหละเนื้อหนังเม็ดสีเป็นไงพี่น้องครับ เบิ่งเอาเลยถ่ายจิ้มดำหรือบ่ดำดำสนิทดำมีด่างมีการบ่ครับพี่น้องนี่สนิทเลยนะครับ เดียวหางค้นหางแผ่นหลังเป็นยังไงครับเบิ่งเอา นะครับพี่น้อง นี่แหละมีให้พี่ให้น้องได้เยี่ยมได้ชมนะครับสำหรับสีสุขฟาร์มก็ราคาอย่างที่บอกไปนะครับพี่น้องครับพูดคุยต่อรองกันไหนนะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
มากแบบนี้มาเลือกเอาเลยครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปนะครับเด้อทรงตันๆอยู่นี่อันนี้ ว่าจังไดครับนี่เป็นจังไดครับนี่
ตัวนี้เลือดร้อยนะครับ
นี่นะครับพี่น้องครับ
เลือดร้อย
ยังที่บอกไปจากแต่ต้นคลิปเนาะ ทั้งสีสุขฟาร์มที่ผมมาเพิ่งก็เริ่มเฮ็ดเริ่มซื้อขายซื้อมาขายไปจนได้ลูกผสมมาหลายๆจนมาฮอดเลือดร้อยแล้วครับพี่น้องซึ่งปัจจุบันทางสีสุขฟาร์มมีเลือดร้อยจักตัวครับ
ตอนนี้มี2ตัวครับ
2ตัวอีกตัวหนึ่งละครับผม
อีกตัวหนึ่งผมไปฝากไว้โรงเรียนครับไว้เฮ็ดประกวดครับตัวนั้น
อีกตัวหนึ่งนี่อยู่โรงเรียนครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
นี่นะครับอันนี้
เอาไปเข้าโรงเรียน
ซื้อตัวเป็นๆมาเลยนะครับแล้วยังมี IVF อีกที่เสียหลายเพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับเอามาคุยตัวนี้ก่อนตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูกของกาเลต412ครับ
กาเลต412นะครับพี่น้องครับ
เป็นพ่อของ
น้อง
KM68 นะครับ
ไอตัวไอกาเลต412นี่เป็นพ่อของ KF68 นะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะได้รุ่นน้องนะครับพี่น้องครับนี่มาเอาเลยตัวนี้อายุจักเดือนแล้วครับนี่
ครับผม ตัวนี้6 เดือนครับ
ตัวนี้อายุ6เดือนย้ำนะครับตัวนี้เป็นวัวเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับ
เลือดลอยนะครับตัวนี้
งวดเลือดอันนี้เปิดราคาให้ชมมาค่ะหรือมาโชว์ซื่อๆ
ตัวนี้ก็โชว์ก่อนครับ
โชว์ก่อนนะครับหรือ
รอได้ใบเทศรอได้อย่างค่อยมาคุยกันครับ
<laughs> ผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ โทรมาคุยมาพูดมาสอบถามมานะครับเด้อเลือดร้อยตัวนี้นะครับเนาะ นี่แหละ นี่เบิ้งเอาพี่น้องครับแข้งขาคอกำไรดำซี่ขานี่แหละครับพี่น้องครับ นี่งัวน้อยอยู่ด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละเลือดเสน่ห์ของเลือดร้อยครับพี่น้องครับเนื้อหนังก็จะเป็นแบบนี้ก็ เต็มขึ้นมาอีกนะครับเด้อนี่ทรงนี่สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ ดูกล้ามขาครับผมกล้ามตูดกล้ามดากนะครับซึ่งอยู่นี่อย่างที่บอกไปเสร็จแล้วก็มีทั้งเลือดร้อยที่เป็นโตแล้วก็ทั้งที่ทำ IVF ไว้แล้วนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นอย่างเสียหลายอันเฮ็ด IVF ก่อนหรือว่าเอานี่เข้ามาก่อนครับ
ผมเฮ็ด IVF ก่อนครับ
เป็นอย่างคือเลือกเฮ็ด IVF ก่อน
เป็นหยังคือเลือกเฮ็ด IVF ผมคิดว่าตอนแรกก็คิดว่ามันจะลงทุนบ่ทันได้หลายเนาะครับ มันใช้เงินประมาณหลักหมื่นครับถ้าเรามีแม่ตัวรับนะครับ ถ้าติดท้องเราก็จ่ายแค่หลักหมื่นจั่งซี้นะครับ
จ่ายแค่หลักหมื่นไม่กี่หมื่นเองนะครับเนาะ
ครับผมแต่ว่า
ก็คือ
พอได้ลองเข้าไป <laughs> เฮ็ดเบิ่งแล้วมันก็ใช้เวลาหลายนะครับกว่าเราจะได้เป็นโตออกมา
ครับ
แล้วกว่ามันจะติดอีกติดแล้วก็บ่รู้ว่าจะแท้งบ่อีกจั่งซี้นะครับ
นี่นะครับ
ถ้าคลอดแล้วก็จักสิมีชีวิตหายใจได้บ่
นี่นะครับ จั่งเสี่ยหลายเพิ่นนี่เพิ่นก็จะสนใจในเรื่องของงัว IVF ซึ่งเพิ่นเอาแม่ตัวรักของเจ้าของเองเนี่ยเอางัวสามตัวไปไว้กับศูนย์ศูนย์หนึ่งที่เฮ็ด
สามตัวครับ
IVF นะครับเนาะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ทำการฝากครรภ์ไปแล้วกี่ตัวครับ
ฝากไปแล้วหนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวนะครับ
รอตรวจท้องหนึ่งตัว อีกสองตัวนี่น่าจะบ่ติดครับ กำลังสิฝากใหม่
ฝากใหม่เขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมบ่ครับ หรือบ่
เสียเป็นครั้งละ 2,000 บ่เนาะ
ครั้งละ 2,000 โดยประมาณนะครับ บัดนี้เฮ็ดไปคิดว่ามันกระบวนการมันโดน อาจจะใช้เวลาโดนค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช้เวลาโดนครับ
บ่
ครับผม
เฮาเลยตัดสินใจเอาเป็นโตเข้ามาเลยแม่นบ่บัดนี้
เอาเป็นโตเข้ามา เฮาก็เลี้ยงซั่วพวกนั้น ซั่วจะได้ ซุมนี้ก็ใหญ่
ผสมได้อีกนะครับนะดีบ่ดีอาจจะได้ลูกก่อนกัน
แม่น แม่นครับ
พี่น้องครับ
ซุมนั้นสมมุติว่าติดมาแล้วสามตัว อาจจะออกมาตัวผู้เบิดก็ได้ ก็บ่ฮู้คือกันครับ
เฮาต้องมาลุ้นอีก
ครับ
ซึ่งการทำ IVF นะครับเนาะ ซึ่งผมตามที่ผมได้คุยกับทางอาจารย์คุณหมอเพิ่นนะครับ เพิ่นก็จะบอกว่ามาลุ้นให้เลี้ยงเป็นตัวอ่อนแล้วก็ผสมให้มันติดครับพี่น้อง ติดแล้วก็ทำมาลุ้นว่าบ่ให้มันแท้งพี่น้องครับ เพราะถ้าบ่ให้มันแท้งแล้วก็ลุ้นออกมาเป็นตัวผู้ตัวแม่ แล้วก็จะลุ้นอีกคือมันจะมีชีวิตรอดหรือไม่นะครับพี่น้องครับ เฮาก็ถือว่าศึกษาเรียนรู้ไปนำกันนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเสี่ยหลายเพิ่นนี่ก็
ครับ ผมก็ลองให้เบิ่งแล้วครับ
อย่างที่บอกนะครับ ลองให้เบิ่งแล้วทั้งสองอย่าง
ครับผม
เพราะว่าเสี่ยหลายนี่เพิ่นเฮ็ดเหมือนเด้ครับ เฮ็ดลองด้วยตัวเองให้รู้ แล้วก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ของเฮาเองนะครับเนาะ
ผม ก็เป็นประสบการณ์เฮานำ
นี่นะครับ แล้วก็หลายๆคนนะครับพี่น้องครับ อย่างเลือดร้อยนี่ ซึ่งราคาการเปิดไปนี่มันก็สิสูงกว่าลูกผสม ลูกผสม
สูงกว่าอยู่แล้วครับ
200,000 ที่ว่าสูงแล้ว ก็คือถ้าเลือดร้อยพันธุกรรมดีๆจริงๆ ไม่ติดสายกลมนี่มันจะสูงกว่านั้นหลายนะครับ ครึ่งต่อครึ่งพุ้นละ จั่งงัวสาวนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกว่าตามที่ผมไปเปิดราคานี่ 200,000 กว่า 300,000 สิ ไปหานำเข้าดีกว่าบ่ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันบ่มีครับพี่น้อง ตามความเป็นจริงเนาะ
ครับ นำเข้า 2-3 แสนนี่ก็บ่ได้งามหรอกครับ ผมก็ไปเบิ่งแล้ว
นี่นะครับ
350,000 ก็บ่สู้ตัวนี้ซ้ำ
แม่นครับ ก็คือมันสิเป็นงัวกองจ้องแกงๆ จากของทางอเมริกาเพิ่น
คล้ายๆว่าเหลือเรื่อง
นะครับ แม่น คืองัวเกรด C เกรด พุ่นละพุ่นละเนาะครับพี่น้อง นี่แหละ
แต่ว่าถ้านำเข้าพวก 6-7 แสนนี่สิมันก็งามอีหลี
แม่นครับ ก็คือเกรดดีๆ มันก็ราคามันสิสูงพี่น้องครับ
ครับผม
ซึ่งตัวนั้นตัวนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนี่ผู้จะเลี้ยงนะครับ ก็คอยวิเคราะห์
ศึกษาก่อนครับ
ศึกษาพิจารณาถึงหลักการและเหตุผลความเป็นไปได้ครับ บ่แม่นว่าได้ยินผู้นั้นผู้นี้เว้ามาก็สิเชื่อไปได้ บ่แม่นนะครับ เพราะก็ต้องชั่งใจไว้ก่อนเนาะ
อันนี้ผมก็ใช้เวลาศึกษาเป็นปีครับ กว่าจะกล้าซื้อ
แม่น เพราะว่า
ศึกษาพันธุกรรมอหย่างซะก่อนนะครับ
จั่งที่บอกไป จั่งศรีสุขฟาร์มพี่น้องเพิ่นก็จะเล่นลูกผสมแบบนี้เนาะศึกษาพันธุกรรมนะครับ
แม่นครับ
พี่น้องครับ
ก่อนที่แรก
นี่ มูลค่าแต่ละตัวก็ที่เพิ่นเอาเข้ามาก็ถือว่าบ่น้อยคือกันล่ะครับพี่น้องครับ จั่งหมู่นี่ก็น่าจะหลักแสนขึ้นล่ะครับพี่น้อง ซึ่งราคาเลือดร้อยก็จะสูงกว่านี้หลายนะครับพี่น้องครับ นี่แหละก็ศึกษาตรงนี้ไปก่อนเนาะ นี่จั่งที่บอกก็เริ่มมีเลือดร้อยเข้ามาทั้งแบบสองแบบนั่นแหละ ก็ศึกษาไป วันนี้พอจะได้ข้อมูลจากตัวนั้นก็คิดว่ามันน่าจะอยู่ตัวแล้วก็จะคิดว่าจะเฮ็ด IVF หรือจะเอาเป็นโตเข้ามาเลยนะครับพี่น้อง หรือจะเอานำเข้า อาจจะมีนำเข้าด้วยครับของศรีสุขฟาร์มพี่น้อง รอคอย รอดูต่อไปแล้วกัน
อาจบ่แน่คือกัน
เพราะว่าเพิ่นเป็นเลาะหานำฟาร์มนำเข้านี่หลายแล้วครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอา จั่งใดคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เสี่ยหลายก็ที่มีโอกาสให้บุญชูมาเยี่ยม แล้วก็บอกพูดคุยถึงแนวคิดให้พี่น้องได้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ